แต่เฮียจะทิ้งพวกเราไปแบบนี้ไม่ได้นะเฮีย พวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยเฮียก็อยากจะอยู่ขายหมูที่นี่แหละ แต่ว่าณเดชน์ก็รู้นะว่า เหตุผลอะไรที่เฮียจำเป็นต้องไป
แต่พวกเราไม่อยากให้เฮียตังกับพี่มีเงินไปจริงๆนี่คะ
เอ้ยกะทิ คือ เฮียเช่าแผงเนี่ยเป็นสิบสิบปีนะเริ่มตั้งแต่ศูนย์ ไม่มีอะไรเลย จนกระทั่งเริ่มมีกินมีใช้และในที่สุดก็ส่งสองคนนี้เขาจนจบมหาวิทยาลัยก็เพราะแผงหมูนี่แหละ
เฮียตัง
เฮียก็รู้สึกผูกพันกับแผงหมูกับตลาดนี่พอๆกับพวกเราทุกคนนะด้วยสถานการณ์น่ะ มันทำให้เฮียไม่มีทางเลือกอะไรมากนักหรอก
ณเดชน์เข้าใจเฮียตังนะ แต่ว่ายังไงก็แวะมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะเฮีย
โอเคโอเค ไว้เจอกันนะ
จะรีบไปไหน จะไม่เอาสัญญาเช่าแผงคืนก่อนหรือไง
เออขอบใจมากเจ๊น้ำ
อ่ะเดี๋ยวเฮียตังนี่ไม่คิดจะเปิดอ่านดูหน่อยเหรอ
ได้ สัญญาค่าเช่าแผงหมูเฮียตังทางตลาดจะไม่เก็บเงินค่าแผงจนกว่าสถานการณ์ ราคาหมูจะดีขึ้น
เฮียตังไม่ต้องอึ้งแล้วครับ เจ๊น้ำเนี่ยจะไม่เก็บค่าเช่าแผงเฮียตังจนกว่าราคาหมูจะดีขึ้นจริง ๆ ครับ
ฉันเข้าใจว่าเฮียตังอะขายหมูไม่ได้ก็เลยคิดว่า จะไม่เก็บค่าแผงเฮียน่ะ
งั้นแสดงว่าฉันกับป๊าสามารถขายหมูที่แผงนี้ได้ฟรีๆเลยเหรอจ๊ะ
เจ๊น้ำใจดีมากๆขอบคุณมากเลยเจ๊น้ำขอบคุณมากๆเลยนะ
เจ๊น้ำใจดีจังเลยค่ะ
จ้า คือเจ๊กับเฮียตังเนี่ยผ่านเรื่องดีเรื่องร้ายมาด้วยกันก็หลายครั้งแล้วบางทีที่เจ๊เจอเรื่องแย่ๆเนี่ยเฮียตังก็คอยช่วยเหลือนี่กะทิจำไว้นะลูกคนเป็นเพื่อนกันและรักกันเนี่ยเวลาที่เจอเรื่องแย่ๆเนี่ยก็ต้องมีความเห็นอกเห็นใจกันคอยช่วยเหลือกันจับมือกันก้าวข้ามผ่านปัญหาไปให้ได้เข้าใจไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามีตลาดร่วมใจเนี่ยก็ต้องมีแผงหมูเฮียตังเป็นของคู่กันสิ
กะทิเข้าใจแล้วค่ะ งั้นพวกเราจะเป็นกำลังใจให้เฮียตังนะคะ ขอให้กลับมาขายหมูดีๆเหมือนเดิมเลยนะคะ
เฮียขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงโดยเฉพาะยิ่งเจ๊น้ำ เราจะอยู่สู้ขายหมูกันที่นี่ต่อ